อ่ะครับ ก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาเล่าถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระบาดที่ผ่านมานะครับ จะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกัน เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม เอาเลยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้สร้างเกมที่เขาอาจไม่ได้อยู่วงการเกมถ้าไม่มีเกมนี้ออกมานะฮะ กับถ้าไม่มี Super Mario Brothers หรือ Mario Bros เส้นทางชีวิตของคุณฮิเดโอะโคจิมะคงไม่ใช่ผู้สร้างเกมอย่างทุกวันนี้นะครับสำหรับเกม Super Mario Brothers หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่า Mario Bros นะฮะหนึ่งในเกมที่มีอิทธิพลต่อโลกนี้ไม่สุดแบบไม่ต้องสงสัยเลย ไอผมก็เคยเล่น กว่าจะเล่นจบนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะแม้แต่ตัวของฮิเดโอะโคจิมะผู้กำกับเกมชื่อดังยังให้การยอมรับว่าถ้าไม่มีเกมนี้เขาอาจไม่ได้ทำงานวงการเกมเหมือนทุกวันนี้ก็ได้ คุณโคจิมะบอกว่าผมเล่นเกมนี้มาเป็นปีๆในช่วงที่ยังเป็นนักศึกษา เคยโดดเรียนเพื่อกลับมาเล่นเกมที่บ้านด้วยครับ คุณโคจิมะกล่าวกับทาง Y Japan ถ้าไม่มี Super Mario Brothers ผมคงไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้แน่นอน และก็ใช่ครับ ผมคงกลับไปเล่นมาตอนนี้ไม่ได้แล้วหลักๆมันเป็นเกมแอคชั่นเดินข้าง side scrolling นั่นแหละ แค่ควบคุมตัวมาริโอเดินไปซ้ายขวา และก็โดดไปมาเป็นหลัก คุณโคจิมะก็เสริมว่า Super Mario Brothers ในตอนนั้นแทบไม่มีเนื้อเรื่องเลย แต่ความหลักของเกมมีเพียงแค่ไปช่วยเจ้าหญิง ที่ถูกลักพาตัวไปโดยเจ้าบาวเซอร์ หรือว่าคุปปะในชื่อญี่ปุ่น และมันก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรนะ แต่มันก็ทำให้เขารู้สึกได้ว่าสักวันหนึ่งสื่อวิดีโอเกมจะก้าวข้ามภาพยนตร์ไปได้ และความมุ่งมั่นนี้จะทำให้เขาเข้ามาสู่วงการเกม จนถึงทุกวันนี้ได้ ปัจจุบันคุณฮิเดโอะโคจิมะมีผลงานออกมามากมายนะครับ ทั้งซีรีส์ Metal Gear Solid Death Stranding ล่าสุดก็มีผลงานใหม่ 2 เกมนะครับ ก็คือ OD และก็ Physint นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักเลยกว่า 2 เกมใหม่ของโคจิมะนี้จะออกมาให้เล่นกันนะครับ ก็รอกันได้นะ เพราะว่าหลายคนน่าจะเคยผ่านเกม Super Mario Brothers หรือ Mario Bros กันบ้างแล้วนะ อาจจะเคยเล่นตอนที่เกมออกหรือว่าได้มาเล่นช่วงหลัง ช่วงที่เราอาจได้เล่นเครื่อง Family สมัยก่อนนะ FR 202อ่ะก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ที่คุณโคจิมะเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่าทำไมเขาถึงได้มาอยู่ในวงการเกมได้ เพราะจำได้ว่าเขาเคยพูดถึงว่าถ้าไม่ได้อยู่วงการเกม เขาจะได้อยู่ในวงการเกี่ยวกับการแพทย์นะฮะซึ่งก็ถือว่าเขามาถูกทางแล้วนะฮะ ใครคิดยังไงกับคุณโคจิมะคอมเมนต์มากันได้นะ หรือใครที่เคยเล่น Mario Brothers คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเกมเป็นไงบ้างนะส่วนได้มีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี่เป็นข่าวสั้นๆครับเกี่ยวกับเกมจาก Nintendo ที่มีภาษาไทยแล้วครับผมเป็นเกมแรกกับ Donkey Kong Bananza อัปเดตล่าสุดเวอร์ชัน 3.0.0 เพิ่มซับภาษาไทยเข้ามาในเกมแล้วครับ ตอนนี้ทางเกม Donkey Kong Bananza ภาคล่าสุดของเกมซีรีส์ Donkey Kong อัปเดตเวอร์ชัน 3.0 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เป็นการเพิ่มซับไตเติลภาษาไทยเข้ามาในเกมแล้ว โดยใครที่มีตัวเกมอยู่แล้วก็สามารถอัปเดตเกม แล้วก็ไปตั้งค่าตัวเกมให้เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ นอกจากนี้ในอัปเดต 3.0 นี้ของ Donkey Kong Bananza เป็นการเพิ่มการตั้งค่าเปิด Camera Automatic Tracking ในหน้า Option รวมถึงปรับปรุงตัวเกมในบางส่วนด้วยนะ หลายๆคนก็พูดกันมาในอดีตนะครับว่าอยากเล่นเกม Nintendo ที่เป็นภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็น Zelda เอ่ย Fire Emblem เอ่ย Donkey Kong เอ่ย Mario เอ่ยและอีกหลายๆเกม สุดท้ายหวยไปตกที่ Donkey Kong Bananza นะครับที่ให้เกมนี้นำร่องใส่ภาษาไทยเข้ามาในเกมเป็นครั้งแรก นี่คือผลของความพยายามที่หลายๆคนได้มาซื้อเกมแท้กันนะสำหรับฝั่ง Nintendo เพราะผมว่าหลายคนก็คงจะเคยเล่นเกมเครื่องนินมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคเกมบอยเอยยุค Game Boy Advance เครื่อง GameCube Nintendo Wii Nintendo DS 3DS แต่ก็สวิตรุ่นแรกที่เพิ่งขายไปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ความฝันเป็นจริงแล้วนะครับสำหรับเกม Nintendo ที่มีภาษาไทยเป็นเกมแรก และในอนาคตคิดว่าเกมต่อๆไปภาษาไทยน่าจะใส่มาแน่นอนรอยตามกันไปยาวๆเลยนะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมจากอนิเมะที่ไม่คิดว่าจะทำออกมาจริงๆนะครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับอันนี้กับ Com2uS ประกาศนำอนิเมะกาเจียคุตะ มาทำเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG เอาตัวรอดลง PC และคอนโซลครับ ทาง Com2uS ประกาศนำอนิเมะกาเจียคุตะ อันนี้ลิขสิทธิ์มังงะไทยโดย Phoenix Nest นะครับ ส่วนอนิเมะดูได้ฟรีที่ช่อง YouTube Ani-One Thailand หรือใน Netflix ก็ได้เหมือนกัน มาดัดแปลงเป็นเกมแนวแอคชั่น RPG เอาตัวรอดในชื่อกาเจียคุตะ The Game โดยลงให้กับ PS5 Xbox Series และ PC บน Steam แต่ยังไม่ระบุว่าเกมจะวางขายเมื่อไหร่ ทาง Com2uS ระบุไว้นะครับว่าแหวกกลับมาจากห้วงนรกเพื่อเปลี่ยนโลกแห่งซวยใบนี้ให้ได้ จากอนิเมะสุดฮิตกาเจียคุตะที่ดัดแปลงมาจากมังงะต้นฉบับ ซึ่งแต่งและวาดโดยคุณเรคุระนะ พร้อมงานออกแบบกราฟฟิตี้โดยฮิเดโยชิอันโด ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะนำไปสร้างเป็นวิดีโอเกมบนแพลตฟอร์ม PlayStation 5 Xbox Series และ Steam เผื่อใครไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับสำหรับกาเจียคุตะจะเล่าเรื่องราวในเมืองสลัมที่ลูกหลานของอาชญากรถูกจับให้มารวมตัวกันบูโดต้องใช้ชีวิตโดยการเก็บขยะขาย ไม่ถูกใครต่อใครเลือกปฏิบัติ แต่ว่าวันหนึ่งเขากลับถูกใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องที่ตนไม่ได้ทำและถูกจับโยนลงสู่ห้วงเหวที่ใครก็ต่างหวาดกลัวบูโดได้พบกับเอนจินผู้เป็นนักเก็บกวาดที่นั่นและล่วงรู้ความจริงบางอย่างของโลกใบนี้ เขาจึงปลุกพลังในตัวให้ตื่นขึ้น เพื่อมอบชีวิตให้สิ่งของและดึงพลังของมันออกมาใช้ ทั้งหมดก็เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกที่เฮงซวยใบนี้นะครับ เป็นอนิเมะที่ตัวเอกก็บังใครทำงานเหมือนกันนะครับวันนี้ย้ำว่าใครสนใจก็รอกันได้นะครับสำหรับเกมกาเจียคุตะ ซึ่งน่าต้องรอ ข่าวกันยาวๆเลยนะ เพราะว่าประกาศแพลตฟอร์มที่ลง แต่ยังไม่ประกาศวันขายนะครับรอกันต่อไปนะ ผมไม่เคยดูกาเจคุตะอดีอนิเมะเป็นไงบ้าง คอมเมนต์มากันได้นะ เห็นว่าหลายคนก็ชอบกัน และก็มีการพูดถึงกันอยู่ในกลุ่มคอมมูอนิเมะนะครับ คิดยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะ ส่วนที่มีข่าวๆไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ จริงๆ เหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่ควรเกิดขึ้น แต่ว่าผมก็ต้องเอามาเล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นข่าววงการเกมที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ กับ Expedition 33 โดนยึดรางวัล GOTY คืนจากเวทีเกมอินดี้เหตุเพราะใช้ AI ช่วยทำเกมครับ ประมาณคืนวันเสาร์นะครับ มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างหนักเลย เมื่อทาง Clair Obscur Expedition 33 เกม RPG แบบ Turn Based กึ่ง Real Time ในโลกแฟนตาซีที่ได้แรงบันดาลใจมาจากฝรั่งเศสในยุค Belle Époque จากทาง Sandfall Interactive สามารถคว้ารางวัล Game of the Year หรือเกมแห่งปี รวมถึงเดบิวต์เกมของทาง Indie Game Awards ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลที่มอบให้กับเกมอินดี้ซึ่งก็สำเร็จตามที่หลายคนคาดหวังไว้ แต่ว่าหลังจากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกระทันหันครับ เมื่อ Indie Game Awards ครับประกาศตัดสิทธิ์ Clair Obscur Expedition 33 และยึดรางวัลคืน ด้วยเหตุผลว่าตัวเกมมีการนำ Generative AI มาใช้ในการสร้างสรรค์ โดยทาง Six One Indie ผู้จัดงาน The Game Award ออกแถลงการว่าการถอดถอน Expedition 33 ออกจากรางวัลเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาค้นพบข้อมูลบางอย่าง ภายหลังที่การโหวตเสร็จสิ้น และบันทึกเทปรายการไปแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า Indie Game Award อันนี้เป็นงานประกาศรางวัลที่เป็นบันทึกเทปนะครับ ไม่ใช่รายการสดนะ ทีมงานบอกว่ารางวัล Indie Game Award มีจุดยืนที่ชัดเจนและเข้มงวดต่อการใช้ Generative AI ตลอดทั้งกระบวนการเสนอชื่อและระหว่างพิธีมอบรางวัล ในตอนที่ส่งผลงานเข้าพิจารณาตัวแทนของ Sandfall ยืนยันว่าไม่มีการใช้ AI ในการทำเกม อย่างไรก็ตาม ภายหลังทาง Sandfall Interactive กลับยืนยันว่ามีการใช้ AI ในการสร้าง Expedition 33 ในวันเปิดงาน Indie Game Awards ทำให้ Expedition 33 ต้องโดนตัดสิทธิ์ออกจากการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล ทีมผู้จัดงานเบื้องหลังพิธีมอบรางวัลเป็นทีมขนาดเล็กที่มีความทะเยอทะยานสูง Indie Game Awards จะเติบโตต่อไปได้ด้วยความช่วยเหลือและการสนับสนุนจากพวกคุณ พวกเราแทบรอไม่ไหวแล้วสำหรับพิธีมอบรางวัลของปี 2026 หรือปีหน้านะครับ ซึ่งทาง Indie Game Awards กล่าวในแถลงการณ์นะ ด้วยการที่ Expedition 33 โดนตัดสิทธิ์ทำให้รางวัลต่างๆ มอบให้กับคนที่ได้คะแนนรองลงมา โดยรางวัลสาขา Debut Game ตกเป็นของ Sorry We Are Closed ซึ่งใครทันตอนที่ Epic แจกฟรีก็ยินดีด้วยนะครับ ในขณะที่รางวัล Game of the Year หรือ GOTY ทาง Blue Prince ได้รางวัลนี้ไปแทนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะ จากการที่ทีมงานกลับบอกว่าเกมมีการใช้ AI ซึ่งก็เป็นความผิดพลาดที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ผลสุดท้ายก็เลยมาจบตรงที่ต้องถูกยึดรางวัลคืนไป ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะเพราะว่าหลายคนตอนนี้เริ่มกังวล เกี่ยวกับหลาย ๆ เกมที่เกี่ยวกับการใช้ AI ในการสร้าง แต่สำหรับผมเนี่ยเกมที่สร้างเนี่ยจะใช้ AI หรือไม่ก็ตามเนี่ยถ้าเกมมันทำมาดีผมเล่นหมดนะครับเล่นหมดผมไม่ติดอะไรเท่าไหร่ แต่ยิ่งด้วยแบบว่า 2026 ปีหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่ AI กำลัง disrupt อะไรหลายอย่าง ทั้งทำให้อุปกรณ์คอมราคาแพงขึ้น การ์ดจอแรมอะไรเอ่ยที่ราคาคือขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้นะรวมถึงเรื่องของการปลดพนักงานเพื่อการใช้ AI ในองค์กรต่างๆ ก็เริ่มมีให้เห็นแล้วเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า AI จะส่งผลกระทบยังไงในปีหน้านะ ที่ต้องมาเล่าเพราะว่ามันเป็นช่วงสิ้นปีแล้วไง มันคงตัดสินอะไรไม่ได้ ปีหน้าค่อยมาติดตามกันนะครับว่า AI กับวงการเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่องผมจะมีอัปเดตข่าวคราวตรงนี้ให้นะ ส่วนที่มีข่าวคราวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตัวไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ